ฮัลโหลทุกค
ฮัลโหลทุกคน
น
เรากลับมาแล้ว เดี๋ยวให้คุณผู้ชายเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเราหายไปทำอะไรมาและนี่เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน บี ที กาลาดนะครับทุกคน
ร้านของพวกเราเองค่ะ
นี่ก็เป็นร้านเล็กๆน้อยๆของเรานะครับ
ยังไม่ได้เล่าให้เพื่อนๆฟังเลยว่าเราหายไปไหนมา แล้วทำไมถึงมีร้านนี้
ก็หายไป ศึกษาหาความรู้นะครับ ไปเรียน เพื่อที่จะมาเปิดร้านนะครับทุกคน
เป็นร้านเกี่ยวกับอะไร
ซ่อมแล้วก็เซอร์วิสบิ๊กไบค์
ใช่ จากความชอบสู่ความหลงไหล จากความหลงไหลสู่
จิตวิญญาณ
<laughs> นั่นแหละ เขาคิดมาตั้งนานนะวลีเนี้ย อี พี นี้เรามาเปิดตัวด้วยร้านใหม่ แปลกหูแปลกตาเนาะ เป็นร้านของเรา ก็คือเราไปซุ่มทาสีมาแล้ว
ทาสีก็ใช้เวลา สองสาม วัน
สามวัน สามวัน
เดี๋ยวเราจะมี insert เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทาสีของเรานะครับ
One, two, a million. There's so many different reasons why I like you. Let's keep this going. We can change it up if we want to. Keep me guessing, keep me guessing. Keep me guessing, keep me guessing. It's like ooh la la, ooh la la. It's not hard to say how I feel. It's like ooh la la, ooh la la.
เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ
It's kinda easy.
เดี๋ยว
ใช้ได้ปะ
ให้ได้ให้ได้ เดี๋ยวตรงนี้ก็เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวพี่เก็บให้มันโดนที่นู่น
ค่ะบอส
Na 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 na. Four or a thousand, there's no adding up.
มาเป็นไงตอนนี้ ไง
นี่ เบียร์ทานี้แล้วแล้วเดี๋ยวให้พี่ตงเก็บงาน
โอ้เป็นไงครับทุกคนใช้ได้อยู่นะ
นี่
มือพอง
พอง <laughs> ไม่เคยทาไม่เคยทาทาครั้งแรก มีบาดแผล
มือพอง
นักรบย่อมมีบาดแผล
ทาสวยอยู่นะ
อือขอบคุณนะ
นี่
นี่ตรงๆทาไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
<laughs> เนี่ยทุกคนครึ่งเดียวสีน้ำมันข้างบน
Gonna say how I feel, 'cause I know that it's something real. Gonna say how I feel.
สลบไปหนึ่ง นอนละหนึ่ง <laughs> เมื่อย ตอนนี้เราก็เสร็จกันสองด้านแล้วนะครับทุกคน สิ่งคือสิ่งที่เราทำได้ก็มีผนัง สามด้าน สองด้าน แล้วก็
สองด้าน
หนึ่งคือ นะ
อ่า
เหนื่อยมากเลยทุกคน พรุ่งนี้ก็มาเก็บ ข้างบน สีทองทองเนี่ย แล้วก็ถ้า เสร็จก็ผนังอีกด้านหนึ่ง ตรงนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งตรงนี้
สองด้าน สองอัน
ได้สองอัน
ห้องน้ำอีกนิดนึง ตอนนี้ไม่มีสติแล้ว ไมเกรนก็ขึ้น
เมาทินเนอร์
<laughs> เมาทินเนอร์
เมาทินเนอร์สีน้ำมัน
คุณผู้ชายเล่น คุณผู้ชายเล่นทำทินเนอร์หกอ่ะ
ก็อยากทาสีน้ำมันไงถ้าอยากทาสีเหล็กมันก็ต้องใช้ทินเนอร์ผสมอะ
ทาไปเมาไป แต่ก็โอเค
The next day.
ตอนนี้ ผมก็ มาทำการเก็บสีนะครับทาสีให้เสร็จ คนเดียวนะครับส่วนคุณผู้หญิงนะก็ทำงานอยู่นะครับก็ไม่ได้มา สานต่อให้มันเสร็จแต่ตอนนี้มันเสร็จแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านเรานะครับจะไปยังไงต่อนะครับ
ส่วนวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาแปะผนังตรงนี้ ตรงนี้เราออกแบบไว้ว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นโลโก้ร้านแล้วก็ฉายไฟลงมาเนาะ
นี่แล้วก็ใช้โฟม ติดตรงนี้นะ
โฟมรูปอิฐติดตรงนี้และ
แล้วก็
อืม
ทำโลโก้ ทาโลโก้แปะเข้าไปตรงนี้นะครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะทากันเองง่า เละเปล่าไม่รู้นะ
ทำกันเองเลย
แต่ว่าเราจะลงมือทำกันเอง เราจะทำร้านเราเองด้วยตัวเราเองให้ได้มากที่สุด ก็เหมือนเดิม งานละเอียดจะเป็นคุณผู้ชายทำ ส่วนงานหยาบก็จะเป็นเราทำ <laughs> โอเค
ถูกต้อง มา
งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปซื้อสีก่อน แล้วก็ไปซื้อ ไฟก่อน
เออซื้อสีซื้อไฟ
เนาะ
มางั้นเดี๋ยวเราไปซื้อสีซื้อไฟ กันก่อนเลย
โอเค
ไป
go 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 ถึงแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ดูโฮม
ไป เดี๋ยวเราไปเลือกกันดีกว่าว่า ไม่ เดี๋ยวเราไปถามเขากันดีกว่าว่าเราจะต้องใช้สีแบบไหนในการทา
เออ
ทาอะไรนะ ทา
ทาโฟม
เออ ทาโฟม
โฟมที่มันเป็น mock up
หินของเรา
เออ mock up อิฐแดงของเรา
ใช่ นี่ สองขวด
สี สองขวดนะพอเนาะ
พอแหละเราปริ้นแค่โลโก้เอ๊ะไม่ใช่เรา
สองขวดพอเออแล้วพี่ไม่เยอะ
paint เรา paint แค่โลโก้
เออ
แล้วพี่เขาแนะนำว่าสีแบบเนี้ยมันไม่ทำให้โฟมละลาย
มันมีเบอร์ใหญ่แล้วเนี่ยเอาเล็กๆนี่ก็ได้
แล้วมันจะชอนใช้ได้ใช่ป่ะ แบบจังหวะมุมอะไรเงี้ย
ได้ เนี่ยเล็กสุดแล้วนะ
<laughs> งั้น
ไม่มีเล็กกว่านี้แล้วนะ
งั้นเก็บงานทำเองนะ เดี๋ยวไม่ทำนะ น่าจะเละ
นี่มันเล็กสุดแล้วนะ
นี่นี่หรือเอาอันนี้ดีสิบสี่บาท
เอออันนี้ก็ได้อันนี้อันนี้แปรงทาสีเออได้อยู่ สิบสี่บาทก็ได้
สิบสี่บาท สิบสี่บาทอันนึง แล้วก็มีสิบหกบาทใหญ่ขึ้นมาหน่อย นะ สิบหกบาทใหญ่ขึ้นมาหน่อยอีกอันนึงนะสองอัน
ได้แต่เรามีไซส์ประมาณนี้อยู่แล้วอันหนึ่งไซส์
ใช่ อันนี้แก้วไม่ต้องเอา อ่ะแค่นี้
อืม
นี่ก็ไปจ่ายเงินแล้วก็กลับไปเจอกันที่ร้าน หลังจากจ่ายตังค์อันนี้แล้ว นึกขึ้นได้ว่าลืมซื้อ <laughs> ลืมซื้อไฟ นี่ อันนี้คุณผู้ชายเลือกเป็นสีแบบว่า
ใครเลือก
warm เดียเลือก <laughs> เดียเลือก
เอ้า อันนี้ cool หรือ warm
cool พูดผิด cool light
เออ cool ฮะ
ตอนแรกคุณผู้ชายเลือก warm light มา แต่เดียวว่าแสงมันแข็งเกินไปก็เลยเลือกแบบนี้มาอันนี้เดี๋ยวคุณผู้ชายจะเดินสายไฟเอง สุดยอด
อืม
แต่ไม่ต้องกลัวเดียมีระบบ security ของเดียเอง นี่ ถ้าตรงๆเกิดอะไรขึ้นมานะ นี่กลับแล้ว
กลับมาแล้วทุกคน ได้อะไรมาบ้าง
ก็เป็นไฟ เป็นเป็นไอตัวอะไรนะ
ตัว
โคมไฟ
โคมไฟส่องเนี่ยนะ
ใช่ แล้วก็นี่สายไฟ
สายไฟ
เดี๋ยวคุณผู้ชายเดินเอง แล้วก็
ที่ฉีดก้น
<laughs> ที่ฉีดก้นได้มาด้วย
<laughs> ข้างในมันไม่สวยนะเดี๋ยวเปลี่ยน
ใช่ มันดูใช้แล้วไม่ค่อยสบายใจ ก็เลยซื้อมาเปลี่ยน
เออ
ก็สี
สีดำ
แล้วก็หลอดไฟสีคูไว้แบบที่เราบอกค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลงมือแปะผนังโฟมอิฐกันดีกว่า
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นลูกมือเอง ไป
ลูกมือทำอะไรบ้าง
ก็กินขนม นั่งด
ไม่มีอ่ะขนม
ู กินน้ำ มีขาไก่อยู่ในรถ
อ๋อเหรอ เออขาไก่นี่หว่า
กินขนมนั่งดูกินน้ำช่วยเช็ดเหงื่อ แล้วก็นั่งให้กำลังใจ
อ่า
มีประโยชน์ไหม
ใช่
หยอกหยอกไป เดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศในการทำงานให้ดูกันค่ะ
ไปเลยอู้
One to a million. There's so many different reasons why I like you. Let's keep this going. We can change it up if we want to. Keep me guessing, keep me guessing. It's like ooh la la, ooh la la. It's not hard to say how I feel.
ซื้อแปรงมาใหญ่ไป <laughs>
ซื้อแปรงมาใหญ่ไป
แต่นี่นะพี่ต่งก็ลงอยู่โอ้แสงมันไม่ได้อ่ะ แสงมันมืดนะ
เนี่ย เก็บมุมมุมไม่ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวต้องซื้อแปรงเล็กๆมาเก็บตรงที่มุมมุมนะ
ใช่
วันนี้
พอแค่นี้กันเนาะ และเดี๋ยว อี พี หน้าจะพาเพื่อนๆมาดูว่าโลโก้ที่วาดเสร็จแล้วเป็นยังไง แล้วเราจะทำอะไรกันต่อใน อี พี หน้า สำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
It's like ooh la la, ooh la la. It's kinda easy now 'cause it's real. Hey. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.